18. เอวัมเมสุตังเอกังสามยังพระควาวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอัฏฐานบินททศสะอัลเมตัดละโขพระควาพิกขุอามันเตสิพิกขาวติทัทนเตติเตพิกขุพระควาโตปัจจโสสุพระควาเอตาทะโอจเตเมตาย,ายะ พิฆาเวเจโตวิมุติยาอสวิตายะภาวิตายะระหหลีกตายะยานิขตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปาิติตายะสุสามารทายะเอกะทะสานิสังสาปฏิกังขากะมเตกะเอกะทะสะสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินะปติกัง สุนิปังกัสติมนุสสานันางปิโยโหติอะนะสานุสสานังปิโยโหติเทวม,มาเทวตาลขันตินาสะอคิวาสิสังวาสฉังวาสรมติสูตาวตังจิตตังสามาทิตยิสุขะมนโนอิปะจีตติอสัมมุโหกาลัง กาโรติอัตาังอปะวิติฉันโตพัมมลโกปะโคโหติเมตายะพิกขเวเจโทวิมุติยาเวสิตายิตายะภวิตายะภะหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปะริจิตตายะสุสมาลัทธยะอิเมเอกาทัานิสังสาปติกังขา อติอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติอติโธทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติอติทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตีหากาเลหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตีหากาลาเทหิติโธทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติอติการลาเทหิติทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติตาสหะ กาเลหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสะหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติตะกะเมหิปัญญาปัญจหากาเลหิอินทโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสเปสตาเวราปยาปะชานิคัสุขีอัตตังไปรหัรตัวสอง ส e ัพเพปนาเวลาปัญญาปัชานิคาสุขียตาณังเปริหังตุสามสัพเพปุตาเวลาปัญญาปัชานิคาสุขียตาณังเปริหังตุสี่สัพเพบุคละอเวลาปัญญาปัชานิคาสุขียตาณังเปริหังตุวห้าสัพเพอัตตาภวะปริยาปนาอเวลาปัญญาปัชานิคาสุขียตาณังเปริหังตุอิเมหิปัญจะมหาเกเรหิอนุทิโสภะณะเมตตาเจโตมุติภิกขะเมหิปัสสะหากาเลหิโอทิโสภะณะเมตตาเจโตมุติหนึ่ง สัพพาอิทิโยอเวลาเิยาปัญชานิคัสุขิยตันําไปใานตุวสองสัพเพอุริสาอเวลาเิยาปัชานิคัสุขิตันําไปริหานตุวสามสัพเพอริยาอเวลาเิยาปัญชานิคัสุขิยตันําไปในานตุ4สี่สัพเพอันิรานิยาอเวลาิยปัญชานิคัสุขิยตันําไปในานตุห้าสัพเพเทวตาอเวอเวลาเิยาปัญชานิคัสุขิยตันาไปในานตุหกสัพเพมนุษย์อเวลาเิยาปัญชานิคัสุขิยตนําไปในานตุ7เจ็ดสัพเพวินิปฏิกาเวลาิยปาสุเ8 อิเมหิสัตตการเลหิโตทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุติคตะเมหิทิปัฏฐะสาปัสหากาเลหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุติหนึ่งสภเพปุรัติมายะทิสายะมัสตาอเวราวยาปชาณิคาสุเกตันังเป็นหันตูสองสพปัจฉิมายะทิสายะสัตาอเวราวยาปชาณิคาสุเกตันังเป็นหันตูสามสพอุตรายะทิสายะสัตาอเวราวยาปชาณิคาสุเกตันังเป็นหันตุสี่ สัพเพตกีนยะที่ยตาเวลาเบยบชาในขาสุเกตนาปเนตุ5หาสเพปุรัตทมัยะอนุทิศสยสตาเวลาเบยชาในขาสุเกตนปเนตุหกสเปปชิมยะอนุทิยเสตาเวลาเบียบชาในขาสุเกตนป็นเลขนตุเจ็เพอุตรายะอนุทิศสย์สตาเวลาเบยบชาในขาสุเกตานปเนตุ สเพตกินายะนทิสัยะสตาเวลาปยาปานิคาสุเิียธนัราหารตุ๙สเพเศรษิมายะทิสัยะสตาเวลาปยาปชานิคาสุิยธนัรายหารตุ๑สเพอุปมิริยามะทิสัยะสตาเวลาปยาปชานิคาสุเิียธนัราหารตุ๒สเพปุรติมายะท่สัยะปนาเวลาปยาปชานิคารสพเะทียตระานักรายหาตุ สัพเพอุตตรายะที่สัยยาปนาเวลาบยาปชานิคาสุขีอัตตานันปนิหันตุสีสัพเพตะกินายะที่สัยยาปนาเวลาบยาปชานิคาสุขีอัตตานันปนิหันตุห้าสัพเพปุระติ่มายะที่อนุทิสัยยาปนาเวลาบยาปชานิคาสุขีอัตตานันปนิหันตุหกสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยาปนาเวลาบยาปชานิคาสุขีอัตตานันปนิหันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยาปนาเวลาบยาปชานิคาสุขีอัตตานันปนิหันตุแปดสัพเพตะกินายะอนุทิสัยยาปานาเานุก สเปสิทิมัยยะที่สายปานาวลาเวยาปชานิคาสุเกตัปริหานสิสเปอุปปมิมัยะที่สายปานาวลาเวยาปชานิคาสุเีตรมปริหานตัหนึ่งสเปปุระที่มัยะที่สายะูะปูตาวลาเวยาปชานิคารสุเตปริหานัสองสเปปชีมัยะที่สายยปูตาวลาเวยาปชานิคาสุเีตรปริหานสามสเปอุตรยะที่สายยปูตาวลาเวยาปชานิคาสุเกตระัปริหาหนึ่ตัวสี่สเปตะขินายะที่สายยาปู สภเพปุรัติมายะอนุทิสายะพุตตาเวลาวิยาปัญชานิาสุคีตตังปัญหาอนุตูหกสภปชิมายะอนุทิสายะพุตตาเวลาวิยาปัญชานิาสุคีตตังปัญหาอนุตูเจ็ดสภอุตรายะอนุทิสายะพุตตาเวลาวิยาปัญชานิาสุคีตตังปัญหาอนุตูแปดสภตะกินายะอนุทิสายะพุตตาเวลาวิยาปัญชานิาสุคีตตังปัญหาอนุตูเก้าสภเศรษฐิมายะทิสศายะพุตตาเวลาวิยาปัญชานิาสุคีตตังปัญหาอนุตูสี่ สภูปาริมายะที่สายยาภูตาเวลาปยาปัญชานิคาสุเกตระหนักริหานตุหนึ่งสปุรติมายะที่สายยาบุคลาเวลาปยาปัญชานิคาสุเกตระหนักริหานตุสองสพปชิมายะที่สายยาบุคลาเวลาปยาปัญชานิคาสุเกตระหนักริหานตุสามสพอุตรายะที่สายยาบุคลาเวลาปยาชาปัญชาอนิคาสุเกตระหนักริหานตุสี่สพตะกินายะที่สายยาบุคลาเวลาปยาปัญชานิคาสุเกตระหนักริหานตุห้า สเปปุราจิมายะอนุจิสยาปุคารเวายปชาชิขาสุเตนปหาน่ตัเปปุจิมายะอนุจิสยาปุคารเวายปชาชิขาสุเตนัปหาน่ตัเจอุตระยะอนุจิสยาปุคารเวลายปชาชิขาสุเตนปัหาน่ตัสเปตะกินายะอนุจิสยาปุคารเวาวยปชาชิขาสุเตนปหานตัเกเปเษฐิมายะที่สยาปุคารเวลาบยปชาชิขาสุเตนปหานตสิบเปอุปาริมายะที่สยาปุคารเวายปชาชิขาสุเตนปหานตุ หนึ่งสเปปุรัทิมายาทีสยยะอัตตภาวะปริยาปันาเวลาปรยาปัญชานิคัสุคีตระนักปได้หางตัวสองสเปรยปัจจิมายาทีสยยะอัตตภาวะปริยาปันาเวลาปรยาปัญชานิคัสุคีตระนักปได้หางตัวสามสเปรยอุตรายาทิสยยะอุตตาภาวะปริยาปันาเวลาปรยาปัญชานิคัสุคีตระนักปได้หางตัวสี่สเปรยทักขิยายาทิสยยอัตาภาวะปริยาปันาเวลาปรยาปัญชานิคัสุคีตระนักปได้หางตัวห้า สัพเพปุรชิมายะอนุทิสัยะอัตตภาวะน่ะปาริยาปันญาอเวลาปิยาปัญชาในคาสุกตระนักราหารตุวหัพเพปัจฉิมายะอนุทิสัยะอัตตภาวะปาริยาปันญาอเวลาปิยาปัญชาในคาสุกตระนักราหารตุวเจ็ดสภ์อุตตรยะอนุทิสัยะอัตตภาวะปาริยาปันญาอเวลาปิยาปัญชาในคาสุกตระนักราหารตุวแปดสภ์ตะเคียนยะอนุทิสัยะอัตตภาวะปาริยาปันญาอเวลาปิยาปัญชาในคาสุกตระนักราหารตุวเก้าสภ์เศรษฐิมัยะอัติสัยย เก้าสัพเพเสริมายาที่สายะอัตตภาวะปาริยปนนาอเวราอวิยาปัญชานิฆาสุขีตตานังปริหานตุสิสัพเพอุปปาริมายาที่สายะอัตตภาวะปริยปันนาอเวราปยาปัญชานิฆาสุขีตตานังปริหานตุหนึ่งสัพพาปุรัติมายาที่สายะอิทธิอเวราปยาปัญชานิฆาสุขีตตานังปริหานตุ สภาปชิมายาท่สยยะอธิโยอเวลายาปากาสุเกตาดำไปไดหันตุสาสภาอุตตรายาที่สยอิทิโยอเวลายาปานกาสุเีตาไปได้หันตุสีสภาตขินายาทสยอโยเอาเวลาปิยาปากาสุเกตาไปไดหันตุห้าสปุราติมายาอนุทิสยอธิโยอเวลายาปากาสุเกตาไปไดหันตหกสภาปชิมายอนุทิสยะอิทิโยอเวลายาปากาสุเกตาไปไดหันตุ สภาอุตระยาอนุที่สยอิธิออเวลาปบยาปชานิคสีตนังริหารตุสภาเทคนิยีาอนุที่สยาอิทธิออเวลาปยาปะชานิคัสกีตานังบริหารตุเก้าสภาเศรษฐมายาที่สยยาอิทธิออเวลาปบยาปะชานิคสีตนังริหารตุสิบสภาปุราบิบิมายาที่สยาอิธิออเวลาปบยาปะชานิคสีตานังริหารตุหนึ่งสภปุรทีมายาที่สายยิสาอเวลาบยาปชานิคสีตนังริหารตุสอ

สภุตรยาอนุชิตสัยาปุริสาอวิราบียาปัญชายิกาสุขีตรอดไปใหันตุแปดสภูตขินายาอนุชิตสายาปุริสาอวิราบยาปัญชานิกาสุขีตลอดไปในหันตุเก้าสัพเศรษฐิมยะที่สัยยปุริสาอวิราบียาปัญชาอนิกาสุขีตลอดไปยหันตุสิบสภอุปาริมยะที่สัยยาปุริสาอวิราบียาปัญชานิกาสุขีตลอดไปหันตุหนึ่งสภปุรัเทมยะที่สัยยาอริยาอวิราบยาปัญชานิกาสุขีตลอดไปใหันตุสอง สัพเพปัจฉิมาญาทิสายญาอริยาวเวลาวิยาปัญญานิการสกิีอาจารเป็นไดหันตัวสมสัพเพอุตตรายาอนุทิ่ที่สายญาอริยาวเวลาวิยาปัญญานิการสกิีอาจารเป็นไดหันตัวสีสัพเพตักขีนายะที่สายญาอเวลาอเวลาวิยาปัญญานิการสกิีอาจารเป็นไดหันตัวห้าสัพเพปุรัติมาญาอนุทิสายญาอริยาวเวลาวิยาปัญญานิการสกิีอาจารเป็นไดหันตัวหกสัพเพปัจฉิมาญาอนุทิสายะอริยาวเวลาวิยาปัญญานิคารสุคีอาจารยป็นไหานตุวเจ สเพอุตตรายะอนุท <t iny yelled> ิสายะอริยาอเวิราบิยาปชาใิคาสุเกตันังปะัญหานตุแปัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวิราบิยาปชาใิคาสุเกตันังปะัญหานตุเก้าสภ์เศรษฐิมายะทิสายะอริยาอเวิราบิยาปชาใิคาสุเกตันังปะัญหานตูสิบสภ์กุปริมายะทิสายะอริยาอเกลาอวราบิยาปชาใิคาสุเกตันังปะัญหานตุสิบหนึ่ง สริมาที่ใสอนาิยาเอาเวลาพยายาประชาในคาสาตระนปหันตัวสองสเปิมาที่สอนาริยาเอาเวลาพยายาปชาในคาสตระนังประหารตุเอาวางให้หน่อยค่ะขอบคุณคะ่ะสามอุย้ยหกสาม

อนารยาอวิลาปยาปัชานิคาสเกียตระนริหารตุปเปทกิณายะที่สายอนายาอวิลาปยาปัชานิคาสเกียตระนาหารตุเก้าสเสทิมายะทีสายอนารยาอวิลาปยาปัชานิคาสเกียตระนริหารตัสิบเปอุปาลิมายะที่สายอนายาอวิาปยาปัชานคาสเกียตระนริหารตุหนึ่งเปปุรัติมายะที่สายเทวาอวิาปยาปัชานิคาสเกียตระนรหารตุสองเปปัชิมายะทีสายเทวาอวิรายาัญชานิคสเกียตระนัรหารตุ ตาลัยะที่สัยยะเทวาเวลาปยาปัญชานิาสุเกตระหนักริหานตุวสีสัพเพทัคขีนายะที่สัยยะเทวาเวลาปยาปัญชานิาสุเกตระหนักริหานตุวห้าสัพเพปุระทิมายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาปยาปัญชานิาสุเกตระหนักริหานตุวหกสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาปยาปัญชานิาสุเกตนปริหานุกรายไหนคัวเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาแยา อาเบียป like like ัชานิ迦สุขีตานังปิหารตุแสเปทากินายาณุทิสัยญาเทวาเวลาอาเบปัชานิ迦สุขีตานังปฏิหารตุเก้าสเปเซจิมายาทิสายะาเทวาเวลาอาเบีัชานิ迦สุขีตานังปฏิหารตุสิสสเปอุปาริมายาทิสัยญาเทวาเวลาาเบียปัญชานิ迦สุขีตานังปฏิหารตุหน สภพโพราณที่มายาที่สยามนุษย์สาวเวลาวิยาบัญชานิการสุขตอปดหัมตุสองสปัจิมยที่สยามนุษสาเวลาวิยาบัญชานการสุตอปดหันตุวสามสอุตรายาที่สยามนุษสาเวลาวิยาบัญานการสุขตอปดหันตุสี่สภทัีรายาที่สยามนุษสาเวลาวิยาบัญชานการสุขตอปดหันตุห้าสบรมยที่สยามนุษสาเวลาวิยาบัญชานการสุขตอปดหันตุ สัพเพปัจฉิมยาอนุสาามนุษสาเวลาปยาประชาริการสุขีตารางบิหารตุเจสัพเพอุตรายาอนุทิสยามนุษสาเวลาปยาประชาริการสุขีตารางบิหารตุวแปดสเพตะขีนยาอนุทิสยามนุษสาเวลาปยาประชาริการสุขีตารางบิหารตุเก้าสัพเพเศรษฐิมยะทิศายามนุษสาเวลาปยาประชาริการสุขีตารางบิหารตุสิบสภ์อุปาลิมยะทิศายามนุษสาเวลาปยาประชาริการสุขีตาราับริหารตัว เขียให้ได้ค่ะหนึ่งสเปปูรัตทมายาทีสายยาวินิปาติกาเวลาพยายปรชาใิการสกีอัตราลำเป็นอหารตัวสองสเปรย์ชิมายาทีสายยาวินิปาติกาเวลาพยายปรชาใิการสกีอัตราลำเป็นอหารตัวสามสเปอุตตรายาทีสายยาวินิปาติกาเวลาพยายปรชาใิการสกีอัตราลำเป็นอหารตัวสี่สเปรยขเายาทิสายยาวินิปาติกาเวลาพยายปรชาใิการสกีอัตราลำเป็นอาหารตัวห้าสเปปูรัฐทมายาอนุติสายยาวินิปาติกาเวลาพยายปรชาใิการสกีอัตราลำเป็นอหารตัวหก

สัอุปาริมายาทิสายยวิปาปิกาเวลาเบียบวิจาริการสุเีตระนังเป็นฐานุตุอิเมห,าาเหิทัสหการิหิติสาภาลานาเมตตาเจโตวิมุติสัพเพสังสัตตานางังวิระนงังวัชเชตาวอาอภีรานยาอุป,ปตานางังวัชเชตาวาอนุป,ปะคาตินะสันตาปังวัชเชตาวาอสันตะเปนตัสอภะริยาทานางังวัชเชตาวาอะปะริยาเทนะวิเหสัง วัชเชตวาอวิเทสายะสัพเพสตาอเวลิโนโหตุมาเวนิโนสุคีโนโหตุมาสุคีโนสุขีตตาโหตุมาเดี๋ยวข้าจะอ่านไม่จบไปลูกันดูักหนึ่เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวมาให้เบลเก็บโหตุมาทุกขีตตาติอิเมหิอัฏฐะกาเลหิสัพเพสตาเมตายติเมตตาตังมังมังเจตายติติ เจโตสัพพะพยาปะทะปะดิยุตตะเนหิจุมุจจีติวิมุติเมตาจัเวเจโตวิมุติจาติธรรมเมตาเจโตวิมุติเมตาพัมมะทิหาละภาวนาทิฏฐิตาสิบก้า ทุกขปัตตาจะนิทุกขาย้จาจับปัตตาจะานิพยาโสกับปัตตาจะานิโสกาโหตุัพเพปิปะนิโนเอตาตตาจะาอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทงังสัมเพทเทวะนุโมทันตุสัมัสัม,สมปติสิทธิยาทานาพระทันตุสัทะยะสีลงังละขันตุสัพพทาภาวนาริัตา โหนตุค no ัดันตุท si ีวคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจอย่างพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธามิสวัสดิสองสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธามิสัสดิสาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธามิสัสดิสีสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเดชนะลักขังพันธามิสัพพโสห้า สพเพุทธาภรปัตาปัฏิการนั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชเนะรักขังพันธามีสัพพโสหกสพเพุทธาภรปัตาปัจิการนั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสเจ็ดสพพุทธาภรปัตาปัจิการนั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสแปดสภีพุทธาภรปัตาปัจิการนั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะใหญ่อรหันตานั้นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสเก้าสพพุทธาพรปัตตาปัจิการนั้นจะยังพลังอรหันต ตานั้นจะเตเชน,นะระขังพันธามิสัพพสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตตรัตยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสบัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทางโลกและทางธรรม ขอท่วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาและโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวัดคงหก8ตลอดจนวัตถุบางคนทั้งปรงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประเดชจงสำเร็จศักดิก์สิทธุประการเพลิงชา